สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีมื้อวันวาเลนไทน์ครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ช่องบ่าวชาติบ้านนาคือเก่าครับพี่น้องครับ เห็นเขาถามกันมาหลาย วาเลนไทน์นี่ไปทางไหนน้อว่าซั่น นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับว่าไปทางไหนนี่ นี่ครับ บ่ได้ไปทางไหนคือเก่า อยู่แต่หน้างานนี่แหละครับพี่น้อง พู้นน่ะ มืดตึ๊บเลย ยังบ่ได้ไปแอบเบิ่งข้างในอยู่ครับพี่น้องครับว่าวันวาเลนไทน์นี่เป็นจั่งใด ไปทั้งหนุ่มๆ คู่หนุ่มคู่สาวกัน เขาไปเที่ยวไสกันครับ แต่บ่าวชาติเองนี่บ่ได้ไปไสหรอกครับพี่น้องครับ เบิ่งนะ ความวังเวง หนีกันเบิด ไผก็หนี ไผก็หนี จักหนีไปไสกันนะพี่น้อง พู้นน่ะ ข้อยเฝ้าโรงงานอยู่ผู้เดียวแล้วเบิ่งนะ โอ้ย แต่ก็มีอยู่ครับพี่น้อง ก็มีอยู่ข้างใน เห็นเหมือนกับไปมีเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ครับ ก็จะมีแต่ผู้ซุมเฒ่าๆ เนี่ยครับ เฮ็ดงานนะ ซุมหนุ่มซุมสาวก็คงสิหนีกันเบิดแล้วเบิ่งละ <laughs> เอา โอเค โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปสำรวจครับพี่น้องครับ แหม ตะกี้กำลังคุยกันอยู่ดี พอดีมีงานเข้าครับพี่น้อง ก็เลยอ่ะ มาต่อกันครับเนี่ย กำลังคุยกำลังอะไรกันเลย พี่น้อง เบิ่งเป็นหยัง ให้พี่ให้น้องเบิ่งดูพุ้นน่ะ จะว่ามีผู้ใดบ่ 14 ไปกันเบิดแล้ว 14 กุมภา มีแต่นี่แหล้ว ผู้เฒ่าๆ นี่แหละเฝ้าโรงงานอยู่เนี่ยพี่น้อง นี่เฝ้าเครื่องเฝ้าหยังอยู่นี่ ตรงไหนเขาหนีกันเบิดแล้ว วัยรุ่นเขาก็บ่อยู่แล้ว วัยรุ่น เงียบปิด มีแต่หมาเด้อพี่น้อง โอ้ย คักกระดั้วกระเดี้ยแท้วะ มีหมาอยู่ โอ้ จังว่าเนาะ วันวาเลนไทน์เขาจับคู่ไหม ขนาดหมามันยังมีคู่เลยนะพี่น้อง พู้น ย่างนำก้นกันต้อยๆ อยู่ สองตัวเขา ใครจะเป็นผัวเมียกัน มาทางนี้ เออ หาทางนี้ยังพอมีคนอยู่พี่น้อง เห็นปะ มีคนเฮ็ดงานอยู่หนึ่งคน เฒ่าแล้ว มีแต่ผู้เฒ่าๆ แล้วอยู่นี่ หนุ่มสาวเขาก็บ่อยู่ดอก เงียบอิมซิมอยู่ มีไผ บ่กล้าเข้าไปข้างในหรอกพี่น้อง เดี๋ยวย้านผีหลอก เห็น FC เพิ่นถามมาหรอกว่า ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ว่า 14 กุมภา ได้ดอกกุหลาบอันใดมันนะ โอ้ โอ้ เขาไปใดกันเบิดวะ นี่ครับพี่น้อง ไปได้ก็เบิดแล้ว แทบบ่มีผู้ใดเลย โอ้ คักแท้วะ <laughs> นั่งอยู่ในออฟฟิศสองคน สามคนนะพี่น้อง โอ้ ย่างให้เบิ่งเอาล่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดหรอกมื้อนี้ ว่างเว้น ไผว่างเว้นแล้วก็เข้ามาคุยกันได้ครับ ข้างหลังคือกันเด้อพี่น้อง กินเด้อ 14 กุมภาก็คือวันธรรมดาล่ะครับ สำหรับผู้เฒ่าเนาะ แต่หนุ่มๆ สาวๆ เขาก็หาวด้องๆ ด้องๆ กันแล้ว เขาบ่ได้ว่าแล้ว ผู้เฒ่าก็เฝ้าโรงงานไปติ บ่เฝ้าเขาก็ให้เฝ้าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง เอาละครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ก็คลิปบ่ยาวดอกพี่น้อง พอดีมีพี่มีน้องมันถามมาซื่อๆ นี่แหละ ถามมาก็ บ่าวชาติก็เลยทักทายพี่ๆ น้องๆ ทักทาย FC ครับ เพิ่นก็อยากรู้เนาะว่า เอ๊ะ 14 กุมภานี่ไปไสเนาะบ่าวชาติ บ่ได้เห็นลงคลิป ปกติจะช่วงหลังๆ มานี่จะลงคลิปเยอะครับ เพราะว่ากิจกรรมเยอะ กิจกรรมเยอะก็เลยเฮ็ดลงคลิปลงหยังเยอะหั้นนะ เพิ่นก็อยากรู้ความสนใจว่า 14 กุมภานี่ไปไสบ่ บ่ได้ไปหรอกครับเนี่ยนะ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีแต่เฝ้าหม่องอยู่นี่หม่องเดียวนี่ล่ะ โอ้ ข้างหลังมันไฟสว่างไสวอยู่พุ้นนะ มันแจ้งนะ ถ้าบ่เปิดไฟแจ้งบ่ได้หรอกพี่น้อง เดี๋ยวผีสิหลอกเอา มืด มันบ่มีผู้มีคนนำเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นว่าอยู่บ้านเด้ ถึงจะเปิดเบิ่งทีวงทีวีได้เนาะ อยู่นี่อยู่โรงงานเนี่ยครับ มืดก็มืดแท้เลยล่ะ เงียบซิมๆ มีแต่หมาแหล้วเป็นหมู่ <laughs> บ่ได้อันนั้นกันแล้ว เอา คลิปนี้ก็เอามาให้พี่ให้น้อง พอได้หายคิดถึงครับพี่น้องครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวชาติบ้านนาเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าๆ ออกมาให้เบิ่งครับ สำบายดีทุกผู้ทุกคนครับ